สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกคนเข้าสู่พอดแคสต์ของดิฉัน ธัญวรรณ รอดพยุง หรือจูนนั่นเอง วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับกฎการเคลื่อนที่ของนิวตัน ซึ่งมันเป็นพื้นฐานของ Physics และจะเกี่ยวข้องกับทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานั่นเองค่ะ ซึ่งกฎของนิวตันนะคะก็จะมี 3 ข้อด้วยกัน เรามาดูข้อที่ 1 กันเลย กฎข้อที่ 1 นะคะ ก็จะเป็นกฎของความเฉื่อย นิยามของมันก็คือ วัตถุจะคงสภาพอยู่นิ่ง หรือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ จนกว่าจะมีแรงภายนอกมากระทำ พูดง่ายๆเลยก็คือ อย่างเช่นนะคะ ถ้าเราเข็นรถในซูเปอร์มาร์เก็ต พอเราปล่อยมือ รถเข็นก็จะหยุด เพราะมีแรงเสียดทานจากพื้นมาหยุดมัน แต่ถ้าไม่มีแรงเสียดทานเลย รถเข็นก็จะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ ตามหลักของกฎข้อนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่าง สิ่งที่เราจะสามารถพบเจอได้ใกล้ตัวของเราเลยนะคะ อย่างเช่น เวลารถเบรกกระทันหัน ร่างกายของเรายังพุ่งไปข้างหน้า นั่นก็เพราะว่าเรายังคงเคลื่อนที่ไปในทิศเดิม จนกว่าเข็มขัดนิรภัยจะมาหยุดเราไว้ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกฎข้อที่ 2 กฎข้อที่ 2 ก็จะพูดถึงแรงนั่นเอง F เท่ากับ ma หรือว่าแรงเท่ากับมวลคูณด้วยความเร่ง นิยามของกฎข้อที่ 2 นะคะ เมื่อมีแรงมากระทำกับวัตถุ วัตถุนั้นจะเกิดความเร่ง แปรผันตรงกับแรง และแปรผกผันกับมวล พูดง่ายๆก็คือ ถ้าเราใช้แรงมากขึ้น วัตถุก็จะเคลื่อนที่เร็วขึ้น แต่ถ้าวัตถุมีมวลมาก ก็ต้องใช้แรงมากขึ้นเพื่อให้มันเคลื่อนที่ ตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น ถ้าเราเตะลูกบอลเบาๆ มันก็กลิ้งไปช้าๆ แต่ถ้าเราเตะแรงขึ้น มันก็พุ่งไปเร็วขึ้น หรือถ้าลองเข็นตู้เย็นเทียบกับเข็นเก้าอี้ แน่นอนว่าต้องออกแรงมากกว่าถึงจะทำให้ตู้เย็นนั้นขยับค่ะ ต่อไปก็มาถึงกฎข้อสุดท้ายนะคะ กฎข้อที่ 3 แรงกริยาเท่ากับแรงปฏิกิริยา ผู้ฟังอาจจะคุ้นหูกันบ้างแล้วนะคะสำหรับกฎข้อนี้ นิยามของกฎข้อนี้นะคะ ทุกแรงกริยาจะมีแรงปฏิกิริยาที่มีขนาดเท่ากัน แต่มีทิศทางตรงกันข้าม พูดง่ายๆเลยก็คือ ถ้าเราผลักกำแพง กำแพงก็จะผลักเรากลับเช่นกัน แต่จะผลักกลับมาด้วยแรงที่เท่ากัน เพียงแต่เราไม่รู้สึกชัดเจน เพราะกำแพงไม่ได้เคลื่อนที่ ตัวอย่างเช่น เวลาผู้ฟังกระโดดขึ้นจากพื้น เท้าของคุณผู้ฟังเองก็จะออกแรงกดลงกับพื้นเช่นกัน และพื้นก็จะผลักคุณกลับขึ้นไปเช่นกัน เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับพอดแคสต์เรื่องกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันไม่ได้ซับซ้อนกันอย่างที่ผู้ฟังคิดเลยใช่ไหม งั้นครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงแรงโน้มถ่วง อย่าลืมกดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ